สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เอ มิราซ้อมโชว์รถแห่เมื่อสถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลายประจักษ์ชัยไหทองคำก็ได้กลับมาเดินหน้าเริ่มเตรียมการแสดงในรูปแบบรถแห่อีกครั้งพร้อมเผยคลิปการซ้อมของศิลปินที่เขาดูแลรวมไปถึงเอ๋ มิราชนวิรันวานิชเจ้าของเพลงฟ้ามีตาที่เป็นกระแสช่วงที่ผ่านมาโดยล่าสุดประจักษ์ชัยได้ปล่อยคลิปขณะที่เอ๋ มิรากำลังเตรียมตัวแสดงรถแห่ครั้งแรกซึ่งไลฟ์ดังกล่าวมีความยาว ยี่สิบแปด นาทีซึ่งหลายคนได้ฟังเอร้องเพลงหลากหลายแนวรวมถึงซิงเกิลไง่ง่องผลงานสุดฮิตของตั๊กแตนชลดาด้วยถึงแม้ว่าจะเป็นการแสดงครั้งแรกแต่หลายๆคนก็เข้ามาให้กำลังใจเอและมองว่าเธอน่าจะมีพัฒนาการไปได้ดีในอนาคตจนยอดชมไลฟ์สูงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการทำงานในฐานะศิลปินของเอ๋ มิราได้รับการสนับสนุนจากสามบอสแบรนด์ซึ่งเป็นโปรเจกต์ของสามนักธุรกิจอย่างประจักษ์ชัยไหทองคำเสี่ยเบิร์ดพนาและป๋าเทพเลิงนกทาซึ่งนอกจากงานเพลงแล้วเอก็มีผลงานด้านอื่นๆให้ติดตามด้วยซึ่งล่าสุดก็มีการเปิดเผยว่าเอจะมีซิงเกิลสองเร็วๆนี้งานนี้ต้องบอกเลยว่าสาวเอ๋ มิราสวยขึ้นมากๆออร่าจับกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ